พอเอา สัวโอ้เถื่อละสองโลสามโลเอาตี้เจ้า เอาตี้พอ บึ้มเต็มถัง อู้ย โอ้พอ
เอา
น่ะ
เออเออเอาหยังมาใส่เนี่ย
คุณน่ะเต็มละ
เจ็ดเอาบ่ล่ะ
รดน้ำครับข้างบนถือกดีครับ พอส้มเฮา นั่น ตั้งแต่ไปเราท่านได้เศร้าตักอยู่เลยครับ <laughs> เอาไว้จะเขาได้หลอบ นี่ครับปลาเพิ่น เต็มถังเด้อ นี่ถังหน่อยเพิ่น สดๆเลย อืมคุณอ่ะ คุณพี่ครับสดๆเลยอู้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  อู้ย เดี๋ยวไม้ฮักมาหันเปลี่ยนซ้ำใหม่ละ มองหันเป็นน้ำมองตรงแห้งนะครับปลามันเป็นเขา ตัวเฮามันแห้งอยู่แล้วเด้อมอง พูนนะ ข้าวเดียวบ่ได้พักเลยได้นะ ไปพอไป
ตักเลี้ยงไว้กับว่าเขา
เออ พูนพูนนะ นี่ทีมงานเพิ่นได้นั่น ครอบครัวเพิ่นครับ ขึ้นไปเนี่ย พูนเดียว
ตังนี้ละตังที่ผมมีละ
อืม
ตังที่